สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 14 ถึง 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2559
วันนี้เวลา 7:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 676 เสด็จไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการทหาร ตำรวจ สมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย สมาคมแม่บ้านทหารบก สมาคมภริยาทหารเรือ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศ สมาคมแม่บ้านตำรวจ สมาชิกลูกเสือชาวบ้าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริหารและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เฝ้าส่งเสด็จ ในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะทรงร่วมการประชุมหารือ และสรุปการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการด้านมลพิษ สุขภาพและการพัฒนาของแลนเชต ในฐานะที่ทรงเป็นกรรมาธิการ และทรงหารือด้านการเรียนการสอนในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์กับโรงเรียนการแพทย์ของโรงพยาบาลเมาท์ไซนายและของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย นครนิวยอร์ก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน